ศัพท์ค้างสี่ห้าห้าสี่คือปังมากเนาะลูกค้าสวัสดีนะคะ ลูกค้าขาใครมาแล้ววันนี้สามแชร์หน้าเฟซนะคะ ตามสัญญาเหมือนที่ฝนบอกไปนะคะ รัฐบาลไทยทุกรอบถ้าเกิดปังคือจัดกล่องสุ่มนะคะ รัฐบาลไทยทุกรอบถ้าเกิดปังคือจัดกล่องสุ่ม และนี่ที่เอาให้ลูกค้าได้ดูบางคนบอกว่าสี่ห้าห้าสี่อันแล้วคุณแม่ ให้ไปตั้งแต่ก่อนหวยออกนะคะ ให้ก่อนหวยออกคือนานมากนะคะสามแชร์หน้าเฟซลูกค้าค่ะวันนี้สี่ห้าห้าสี่ใครยังใครได้บ้าง ลูกค้าบอกยังขนลุกไม่หายเลย คือให้ดูแต่เลขนี้จริงๆ เป็นเลขที่ฝนให้รัฐบาลไทยตัวแรกและตัวเดียวด้วย ปังมากแม่ลูกค้าขอดูหน้าว่าที่เศรษฐีทุกคนหน่อยค่ะ ขอดูหน้าว่าที่เศรษฐีทุกคนหน่อยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ เอานะไลฟ์สดนี้แค่แป๊บเดียวนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ ลูกค้าสามแชร์หน้าเฟซนะคะ ใครแชร์แล้ววันนี้รัวหน้าว้าว รัฐบาลไทยงวดหน้ามีในดวงใจแล้วค่ะ มีในดวงใจแล้ว ห้ามพลาดสักไลฟ์สดเดียว แล้วก็ตัววันงวดเนี่ยคือไม่ได้มีสายด่วนหรืออะไรเลย ฝนให้แค่กระดาษใบนั้นใบเดียวนะคะ แล้วก็ทุกคนคือปังมากลูกค้าเชื่อไหมว่า ใครที่ทักเฟซส่วนตัวนะคะ ฝนไม่ถ้าไม่ได้ตอบไม่ได้แบบยิงอะไรนะลูกค้าคือตอบไม่ทันจริง ๆนะคะสามแชร์หน้าเฟซค่ะวันนี้ตามสัญญาหากปังมีมีแต่ลูกค้าบอกว่าปังเลย มีมีแต่ลูกค้าบอกว่าปัง ลูกค้าได้คนละเท่าไหร่กันบ้าง ได้คนละกี่บาทกันบ้างคะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะลูกค้าขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ตัวที่ฝนวางให้ในกระดานนะคะ ได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบคุณแม่ค่ะบูชาสินค้าชิ้นเดียวนะคะ ได้เกินค่าบูชามาแล้ว แล้วก็ฝนวันนี้คือลุ้นหวยอยู่ที่ เอ่อวัดที่อาจารย์บวชบวชจังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้ฝนกลับมาถึงขอนแก่นแล้วค่ะ กลับมาถึงขอนแก่นแล้วนะคะ แล้วก็ รอที่จะ คือตั้งใจรอที่จะที่จะลุ้นหวย พิธีอะไรเสร็จหมดเรียบร้อย ฝนก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะได้รอลุ้นหวยไหม ปรากฏว่า มันมีเหตุบังเอิญเนาะ ที่ทำให้ได้นั่งรอนะคะ ได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบและลุ้นหวยกับอาจารย์คือปังที่สุดเลยนะคะสามแชร์หน้าเฟซลูกค้าสี่ห้างบน้อยค่ะได้ยี่สิบบาทขอบคุณมากๆเลยค่ะอ่ะตามสัญญาลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ใครอยากปัง หรือใครอยากรู้ว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ฝนปังเท่าไหร่ เดี๋ยวฝนจะเปิดให้ดูนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ปังมากค่ะคุณแม่ ไม่ได้ปังมาก อย่างที่บอกคนเก่งหรือจะสู้คนเฮงวันนี้ลูกค้าค่ะ เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนดวงนิดหน่อย ดวงเราก็สามารถดีขึ้นได้นะคะ งวดหน้ารอเลยค่ะมา งวดหน้ามีตัวเลขในดวงใจแล้วเดี๋ยวฝนจะให้ลูกค้าไปตามหาลอตเตอรี่กันก็แล้วกันนะคะเพราะงวดนี้ฝนบอกว่าให้ลูกค้าไปตามลอตเตอรี่สี่ห้าไว้นะคะได้ทองครึ่งสลึงใต้ดินในเว็บจ้าสุดปังมากๆสุดปังมากๆน้องฝนของพี่ทำไมยังไม่ถึงคุณพี่สั่งรายการอะไรคะทัก inbox หาแอดมินได้เลยฝนไม่รู้ว่าคุณพี่สั่งรายการอะไรทัก inbox หาแอดมินให้แอดมินจัดการได้เลยนะคะจิ้มเข้าไปใน inbox เพจได้เลยนะคะอ่ะลูกค้าใครปังแบบฝนบ้างบูชาเมื่อคืนถูกหวยเลยค่ะให้ดูนะว่าตอนนี้ฝนได้ทั้งหมดกี่บาท อันนี้คือที่ถูกหวยนะลูกค้า ยอดที่ถูกหวย ยอดที่ถูกหวยวันนี้นะคะ ยอดที่ถูกหวยวันนี้ลูกค้าปังปุริเย่หนักมาก บอกแล้วว่างวดนี้ฝนจะถูกหวยแล้วก็ถูกจริงๆนะคะสามแชร์หน้าเฟซลูกค้า อ่ะเห็นไหม เห็นไหมคะลองงวดหน้างวดหน้ามีเลขในดวงใจแล้วค่ะงวดหน้ามีเลขในดวงใจแล้วค่ะถูกเป็นงวดที่สิบสามไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะปังมากลอตเตอรี่หนึ่งใบกับใต้ดินอีกโอ้โหคุณแม่ สุดปังจริงๆแต่ละคนคือแบบไม่มีใครแผ่วเลยนะคะไม่มีใครแผ่วเลยไม่มีใครน้อยหน้าเลยนะคะสามแชร์หน้าเฟซค่ะวันนี้ขอคนเฮงที่เข้ามาในไลฟ์นะคะ ลูกค้าเหมือนเดิมเลยค่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดซื้อออนไลน์อีกสิบเอาประมาณอีกแปดใบเป็นทั้งหมดสิบหก สิบหกใต้ดินอีกแสนสี่ นะคะใต้ดินอีกแสนสี่วันนี้ฝนจัดกล่องสุ่มเอาไปแค่ห้าหมื่นพอ นะคะกล่องสุ่มเอาไปแค่ห้าหมื่นพอพี่แหลมขอสบู่หน่อยกล่องสุ่มฝนให้แค่ห้าหมื่นพอนะคะกล่องสุ่มวันนี้ฝนให้ส่งฟรี กล่องสุ่มวันนี้ฝนให้ส่งฟรีสบู่ได้ค่ะเดี๋ยวฝนจัดให้นะคะสบู่ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ ลูกค้าแชร์ให้ฝนก่อนนะคะได้ใต้ดินแปดร้อยค่ะถูกเบอร์ทองหนึ่งบาทลอตเตอรี่สิบใบสุดปังมากคุณแม่ โอ้โหอะไรจะปังขนาดนี้ขนลุกมาก อะไรจะปังขนาดนี้ขอกระเป๋าเขียวหน่อย อะไรจะ รอค่ะจะซื้อเก็บไว้ได้เลยลูกค้าเดี๋ยวฝนจะให้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวรอสักครู่ได้ใต้ดินร้อยหนึ่งโอ้โหลูกค้าไม่มีใครแผ่วเลยนะคุณแม่สำหรับงวดนี้นะคะยินดีกับทุกท่านด้วยยินดีกับทุกๆคนนะคะยินดีกับทุกๆคนเดี๋ยวฝนให้ไลฟ์นี้ ห้าหมื่น บาทสำหรับกล่องสุ่มนะคะไลฟ์นี้ ห้าหมื่น บาทสำหรับกล่องสุ่มพี่กัญญาพักสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำอวยพร เห็นคำอวยพรของลูกค้าทุกคนแล้วแบบมันรู้สึก ชุ่มชื่นหัวใจเนาะชุ่มชื่นหัวใจมากลอตเตอรี่สี่ใบได้ใต้ดินอีกร้อยหนึ่งยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ งวดหน้า จะตามเลขอะไรอยากรู้ไหมคุณแม่ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าให้ดูก่อนว่าของงวดเนี้ยฝนให้เลขอะไรบ้าง อ่ะฝนวงตัวเน้นๆเลยค่ะสำหรับสี่ห้า วงแบบเน้นๆเลยนะคะนี่คือของงวดนี้ นะคะนี่คือของงวดนี้รัฐบาลไทยวงสี่ห้าคือเน้นๆนะคะ วงสี่ห้าคือเน้นๆนะคะได้ใต้ดินสิบบาทยินดีด้วยนะคะยินดีด้วย ห้าร้อยหกสิบเก้าคนดูเหมือนที่ฝนบอกว่ากระเป๋าที่จะสามารถเก็บทรัพย์ได้ดีที่สุดคือกระเป๋าเขียวใบนี้ค่ะคือกระเป๋าเขียวใบนี้ปังจริงค่ะปังมากสุดปังมากๆเลยกระเป๋าใบนี้ลูกค้าขานิ่มมากนะคะนิ่มมาก ใส่เงินได้มากกว่า สามแสน บาทอีกลูกค้าปรับสายได้นะคะ crossbody สั้นยาวสามารถใส่ได้หมดนะคะเอาไปใส่เงินในงวดรัฐบาลไทยงวดถัดไปนะคะใส่เงินรัฐบาลไทยงวดถัดไป ใครอยากเอาไปใส่เงินลูกค้าวันนี้ฝนให้สองร้อยบาทน่าจะเหลืออีกแค่ ในระบบเหลือเท่าไหร่ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะใต้ดินสองร้อยลอตเตอรี่สามใบโอ้ ช็อกมากยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวฝนจะให้เร็วๆแบบนี้ลูกค้าจะได้มีเวลาไปตามหาลอตเตอรี่ด้วย นะคะ กล่องสุ่มโอนแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเอาไปตัวเลขเดียวก่อน นะคะ ตัวเลขเดียวก่อน พร้อมนะคะ ใครพร้อมแล้วรัวหน้าว้าวค่ะ ใครพร้อมแล้วรัวหน้าว้าวค่ะลูกค้า รัวหน้าว้าวมาค่ะ มิ้วรหัสกอไก่เลขสองค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท capture ค่ะ โอนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ capture นะคะ หามสื่อนะ
แค่ถูกไหมครับเก้าเก้าแปด
อย่าหามสื่อห้ามเอาไปโพสต์ <laughs>
ถูกเยอะแหละวันนี้เชื่อคุณฝน
กล่องสุ่มโอนแล้วขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า capture ค่ะรัฐบาลไทยสิบหกมิถุนาสองห้าหกสี่ค่ะ สิบหกมิถุนาสองห้าหกสี่ค่ะรัฐบาลไทยสิบหกมิถุนาสองห้าหกสี่ capture เตรียมตัวตามหาลอตเตอรี่ค่ะ
เช็คอันนี้ให้พี่ก่อน อะไรนะ
cap ตัวตามหาลอตเตอรี่ค่ะลูกค้า
ดูนะ
ตัวตามหาลอตเตอรี่นะคะ
จบแบบ จะเป็น
บอกบอกแอดมินว่าวันนี้ทุกๆทุกๆรายการ run ห้องปกตินะพี่แหลม
นะ
ทุกๆรายการ run ห้องปกติรวมถึงสบู่และราชาด้วย อ่ะ capture แล้วกดหนึ่งค่ะ ปังปัง ปังปังนะคะ